เมื่อนายฮุนเซนเนี่ยปีกกล้าขาแข็งลิจะมาทะเลาะกับเสียมบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็ทำให้นะครับนายฮุนเซนไปผุดนะครับแคมเปญต่างๆขึ้นมามากมายก่ายกอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการขายฝันของนายฮุนเซนซึ่งก็สำเร็จบางเรื่องและหลายๆเรื่องก็ไม่สำเร็จ ส่วนไอ้ที่สำเร็จก็ดันไปส่งผลเอาตอนท้ายรายการตอนท้ายแคมเปญทำให้เขมรนั้นนะครับพบกับความหายนะ พบกับความวิบัติจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยครับคนเขมรที่บุกเข้ามาไทยไอ้ที่กลับไปจากไทยแล้วเตรียมจะบุกเข้ากลับมากลับจากไทยไปเขมรแล้วก็เตรียมออกจากเขมรกลับเข้ามาไทยใหม่ ตอนนี้เนี่ยสารวนวุ่นวายกันไปหมดนะครับข่าวที่เราจับเขมรที่หลบหนีมาทางช่องทางธรรมชาติเนี่ย มีทุกวัน นะครับสิ่งที่นายฮุนเซนได้ประกาศแคมเปญนะครับอันดับแรกเลยคือเชื้อเชิญคนเขมรที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมด ให้เดินทางกลับเข้าประเทศ โดยมีมาตรการรองรับแรงงานว่างถึง 400,000 อัตราด้วยกันซึ่งเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะครับ 400,000 อัตราเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมหาศาลเลยทั้งคนเขมรหลายคนก็ไปเชื่อว่ามันมีอยู่จริง หลายคนกลับเข้าไปแล้วต้องไปสวมเครื่องแบบเป็นทหารหลายคนที่หนีออกจากรถบัสของนายฮุนมาลีได้นี่ก็เนี่ยครับไปนั่งหางานกันตกงานกันกลับไปร่วมล้านคน 900,000 กว่าคนคนเขมรที่กลับไปทั้งสมัครใจเกินกึ่งหนึ่งอีกกึ่งหนึ่งก็คือโดนเลยฮะโดนนายฮุนเซนประกาศว่าถ้ากูเช็ครายชื่อแล้วเนี่ยยังมีคนเขมรที่ไปแล้วยังไม่กลับกูจะยึดบ้านมึงให้หมดกูจะยึดที่มึงให้หมด จนทำให้ญาติพี่น้องฝั่งเขมรเนี่ยต้องโทรไปหาญาติที่อยู่ในเมืองไทยบอกกลับมาเถอะเดี๋ยวบ้านมึงจะไม่เหลือแล้วเนี่ยนะครับหลายคนก็ต้องทยอยกันกลับทิ้งงานตัวเองกลับนะครับทั้งที่ไม่อยากกลับคือมันเหมือนจะรู้ตัวว่าโดนผู้นำหลอกอะแต่สุดท้ายเนี่ยบ้านจะโดนยึดก็ต้องไป พอไปเสร็จแล้วปรากฏว่าตกงานกันเป็นแถวเลยไม่มีงานรองรับนะครับหนี้สินก็พุ่งลุงตุงนังปรากฏว่านายฮุนเซนไปผุดแคมเปญบังคับธนาคารชาติ ให้ออกกฎหมาย ไม่เรียกเก็บเงินทั้งต้นและไม่คิดดอกเบี้ย นะครับประมาณ 3-4 เดือนจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมคือเขามั่นใจว่าแคมเปญนี้จะช่วยดึงดูดแรงงานเขมรจากไทยกลับเข้าไป นะครับเขามั่นใจเลยว่าเขาจะทำสำเร็จและสุดท้าย พอมันเลยวันที่30ตุลาคมนะครับปรากฏว่าคนเขมรไม่มีงานทำนอกจากที่กลับจากไทยไม่มีงานทำร่วม1 ล้านคนแล้วเนี่ยไอ้คนในเขมรที่อยู่ตามโรงงานต่างๆเนี่ยก็ทยอยกันตกงานอีกหลายหมื่นคนในแต่ละเดือนแต่ละเดือน โรงงานจีนโรงงานไต้หวันถอนตัวโรงงานญี่ปุ่นถอนตัว กันเกือบหมดนะครับไอ้ที่อยู่ได้ก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างก็เห็นนะทะเลาะกันอยู่เรื่อยกับไอ้นะครับไอ้เจ้าของโรงงานจีนก็ทะเลาะกันไปทำร้ายกันอะไรแบบเนี้ย จนกระทั่งธนาคารนี่นะครับ พากันเจ๊งระเนระนาดเลยวันก่อนผมเพิ่งจะบอกไปว่ามันมีอยู่2ธนาคารที่เจ๊งไป นะครับก็คือ1 Prince Group นะครับหรือ Prince Bank 2 ธนาคารนะครับ AOA หรือ ABA เนี่ยก็เจ๊งตามไปแล้วผมยังบอกเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยมันก็จะทยอยกันเจ๊งวันนี้เจ๊งไปอีก5ธนาคารครับ คนตกงานอีกหลายหมื่นคน เขมรไปไม่รอด จึงจะต้องจำเป็นจะต้องไปกู้เงินจาก IMF มา ตามข่าวคือ 100,000 ล้านบาท 100,000 ล้านบาทนี่ IMF เขาไม่ให้แน่นอนครับ แต่ถ้าเขาจะให้คือเขาจะทยอยให้นะครับก้อนแรกอาจจะ 30,000 ล้านบาท ก้อนที่ 2 อาจจะประมาณ 50,000 ล้านบาท และเหลือก้อนที่ 3 อีก 300,000อีก 30,000 ล้านบาท ถ้ารับก้อนที่ 3 แล้วนะครับภายใน 1 ปีเขมรไม่มีปัญญาที่จะเอาต้นคืนเขารวมถึงดอกที่เขาวางเอาไว้นะครับ ผลออกมาคือ IMF จะเป็นคนเข้ามากำกับนโยบายการเงินการคลังของเขมร ซึ่งนั่นหมายความว่าอเมริกาต้องเสี่ยงเอาเงินมาถมไว้ตรงนี้แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหมโอกาสเป็นไปได้แทบไม่มี แต่ถ้าทยอยให้ทยอยให้อาจจะน้อยกว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ อาจจะเป็นไปได้ แต่ท้ายที่สุดผลของมันก็คืออะไรครับ ผลของมันก็คือเขมรขายชาติทั้งประเทศให้กับอเมริกา และสุดท้ายอเมริกาก็จะเข้ามาควบคุมเศรษฐกิจในเขมรแน่นอน จีนย่อมที่จะไม่ยอมอยู่แล้ว สิ่งที่ทำได้ของนายฮุนเซนคือหนีทิ้งประเทศแล้วก็หนีไปเสวยสุขกับเงินก้อนโตที่ได้มานะครับ มีหลายข่าวนะครับ มีหลายกระแสข่าวก็บอกว่าฮุนเซนจะทำรัฐประหารตัวเองผมบอกไม่ทำทำไปก็ไม่คุ้ม เพราะประเทศเขมรไม่เหลืออะไรแล้ว ก็อำนาจก็ไม่จำเป็นต้องไปรักษามันต่อกูไปใช้ชีวิตในบั้นปลายชีวิตกูไปเสวยสุขในต่างประเทศดีกว่า เพราะกูขายแผ่นดินจนได้เงินมากมายก่ายกองแล้ว เผลอๆบางทีถ้าใช้กันดีๆก็ใช้กันไม่หมด ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพา Prince Group ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาเงิน call center เงินสแกมเมอร์ที่อื่นอีกแล้วลำพังที่เขามีอยู่ก็เพียงพอแล้ว ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปฟังกันครับ ถ้าพี่น้องมีความเห็นหลังจากชมคลิปนี้แล้วมีความเห็นอย่างไร แสดงความเห็นกันมานะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อน สวัสดีครับ
ทางกัมพูชามีนโยบายดึงคนกลับประเทศ แล้วธนาคารประกาศพักหนี้ให้ 3 เดือน ตอนนั้นที่บอกว่าให้รอดูเดือนพฤศจิกา และตอนนี้เดือนพฤศจิกามาถึงแล้วครับ ผลที่ออกมาคือ เละครับ ตอนนี้ธนาคารในกัมพูชาไม่ได้แค่เสี่ยงจะล้ม แต่มันเริ่มล้มไปแล้วหนึ่งแห่ง และกำลังเข้าคิวรอจะไปต่ออีก 4-5 แห่ง สาเหตุหลักๆ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันเกิดจากเรื่องเดียว คือ คนกัมพูชาไม่มีเงินจ่ายหนี้ เพราะตกงานจากไทย ต้นตอของปัญหาทั้งหมดมันเริ่มมาจากนโยบายที่ฮุนเซนประกาศ เรียกแรงงานกลับบ้าน เพื่อหวังให้เศรษฐกิจไทยล้ม แล้วบางคนก็กลับเพราะกลัวฮุนเซน ยึดที่ดิน ยึดบ้าน เพราะมีข่าวมาแบบนั้นด้วย แต่พอข้ามพรมแดนกลับไป ความจริงมันคนละเรื่องเลยครับ งานโรงงานที่บอกว่ามีไม่มีครับ ปรากฏว่าส่วนใหญ่กลายเป็นการเกณฑ์คนไปเป็นทหารครับ จากคนเคยทำงานหาเงิน กลายเป็นต้องไปใส่เครื่องแบบ ซึ่งรายได้มันเทียบกันไม่ได้เลยกับตอนทำงานที่ไทย หรือบางคนกลับไปแล้วก็เคว้งว่างงานอยู่บ้านเฉยๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะชุดที่หนึ่งครับ คือการหลอกคนที่มีกำลังซื้อ มีรายได้ ให้กลับไปเป็นคนว่างงานในประเทศตัวเอง เพราะคนกลุ่มนี้ไม่มีรายได้ที่จะหมุนเวียนในตลาดมันก็หายวูบไปทันที พอคนกลับไปแล้วไม่มีงานทำรัฐบาลเขาก็รู้ครับว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องเงิน ก็เลยออกนโยบายที่ 2 มาตามหลัง ชื่อว่าแคมเปญกลับบ้านพักหนี้ นโยบายนี้คือสั่งให้ธนาคารทุกแห่ง ห้ามเก็บเงินต้น ห้ามเก็บดอกเบี้ย ห้ามเก็บภาษี เป็นเวลา 3 เดือน โดยเริ่มนับมาเรื่อยๆจนสิ้นสุดที่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองครับ ฟังเผินๆเหมือนจะดีนะครับ เหมือนช่วยประชาชน แต่ความจริงคือนี่มันคือการผลักปัญหาไปข้างหน้าเฉยๆครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะสมมุติฐานของรัฐบาลคือ เดี๋ยวอีก 3 เดือน คนพวกนี้ก็หางานใหม่ได้ แล้วค่อยกลับมาจ่ายหนี้ แต่ในความเป็นจริงคือผ่านไป 3 เดือน งานก็ยังไม่มีเงินเก็บก็หมดเกลี้ยง แล้วพอเข้าเดือนพฤศจิกาปุ๊บ ครบกำหนดพักหนี้ ธนาคารเขากลับมาทวงเงินครับ แล้วไม่ได้ทวงธรรมดา เขาคาดหวังว่าจะได้เงินคืนพร้อมดอกเบี้ยตามปกติ แต่คุณลองคิดดู คนตกงานมา 3 เดือนจะไปเอาเงินที่ไหนมาจ่าย สภาพตอนนี้คือประชาชนไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว หางานในประเทศก็ไม่ได้ จะกลับมาไทยตอนนี้ก็ยากเพราะติดเงื่อนไขหลายอย่าง ไทยก็ปิดด่าน กลายเป็นทางตัน และสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา มันไม่ใช่จุดจบของการพักหนี้ครับ มันคือจุดเริ่มต้นของการเบี้ยวหนี้ทางประเทศ หายนะสถาบันการเงินเมื่อรายย่อยพัง ระบบก็พัง ทีนี้พอคนไม่มีจ่าย มันก็กระทบไปที่เจ้าหนี้สิครับ นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดของคลิปนี้ มีข้อมูลเจาะลึกมาว่าสถาบันการเงินในกัมพูชาตอนนี้กำลังเจอกับวิกฤตที่หนักที่สุด โดยเฉพาะพวกไมโครไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงินที่ปล่อยกู้รายย่อย ต้องเข้าใจโครงสร้างหนี้บ้านเขาแบบนี้ครับ คนกัมพูชาตามต่างจังหวัด แทบจะร้อยทั้งร้อย กู้เงินโดยใช้โฉนดที่ดินไปค้ำประกัน เขากู้เอามาทำอะไร เอามาสร้างบ้าน เอามาซื้อมอเตอร์ไซค์หรือกู้เพื่อเป็นค่านายหน้าเดินทางเข้ามาทำงานในไทยนี่แหละครับ แล้วเขามีเงินจ่ายหนี้ได้ยังไง ก็เพราะลูกหลานทำงานในไทย ส่งเงินกลับไปจ่ายให้ทุกเดือน วงจรมันคือ กู้ ลูกมาไทย ส่งเงินกลับ จ่ายหนี้ แต่วันนี้วงจรนี้มันขาดสะบั้นครับ เพราะลูกหลานกลับบ้านหมดแล้ว ไม่มีเงินส่งจากไทย ธนาคารก็ไม่ได้เงินคืน รายแรกที่ไปแล้วคือ Prince Bank อันนี้ล้มละลายไปแล้ว พังลงแบบไม่ต้องเดา เพราะโดนสหรัฐอายัดจนหายใจไม่ออกตั้งแต่แรก และที่น่าห่วงคือรายถัดๆไป อย่าง KB Bank หรือ Woori Bank ซึ่งตอนนี้หนี้เสียพุ่งสูงมากแล้วครับ และตัวที่น่ากลัวจริงๆ คือพวกที่ปล่อยกู้ชาวบ้าน LOLC หรือ Amret พวกนี้คือลูกค้าคือชาวนา คือแรงงาน คือคนรากหญ้าล้วนๆ ข้อมูลบอกว่าหนี้เสียหรือ NPL ของกลุ่มนี้ทะลุเพดานไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน พนักงานธนาคารนับหมื่นคนตอนนี้เสี่ยงตกงานครับ เพราะธนาคารไม่มีเงินมาจ้างต่อ เก็บหนี้ไม่ได้ สภาพคล่องไม่มี แล้วถ้ากลุ่มนี้ล้ม มันจะดึงกันล้มทั้งกระดานครับ และสิ่งที่โหดร้ายที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ คือขั้นตอนการยึดทรัพย์ อย่างที่ผมบอกกฎหมายบ้านเขาเอาที่ดินทำกินค้ำประกันเงินกู้ก้อนเล็ก ๆ ได้ พอชาวบ้านนับแสนรายจ่ายหนี้ไม่ได้ สิ่งที่สถาบันการเงินทำคือยึดที่ดินครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ายึดมาแล้วจะเอาไปขายใคร ในเมื่อคนทั้งประเทศไม่มีกำลังซื้อ เศรษฐีก็ไม่ซื้อ ชาวบ้านก็ไม่มีเงิน ธนาคารยึดที่ดินมากองไว้เต็มมือ แต่เปลี่ยนเป็นเงินสดไม่ได้ ธนาคารก็เจ๊งอยู่ดี ส่วนชาวบ้านเสียทั้งงาน เสียทั้งเงิน และสุดท้ายกำลังจะเสียที่ดินทำกิน และที่ซุกหัวนอนครับ นี่คือความน่ากลัวของคำว่าล่มสลายครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขเศรษฐกิจ แต่มันคือคนจำนวนมหาศาลที่จะกลายเป็นคนไร้บ้านในประเทศตัวเอง วิกฤตครั้งนี้รัฐบาลกัมพูชาเดินเกมพลาดอย่างแรง พลาดที่ 1 ดึงคนกลับจากแหล่งรายได้หลักในไทย โดยไม่มีงานรองรับจริง พลาดที่ 2 ใช้มาตรการพักหนี้ที่แค่ยื้อเวลาตาย แต่ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องรายได้ ผลลัพธ์ตอนนี้คือทางตันครับ จะถอยกลับมาไทยก็ยาก จะเดินหน้าต่อในประเทศก็ไม่มีกิน สิ่งที่ต้องจับตาดูต่อจากนี้คือปัญหาสังคมที่จะตามมา เมื่อคนไม่มีจะกิน ไม่มีที่อยู่ ความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นแน่นอน และนี่แหละครับ คือภาพชัดๆว่าทำไมคนเขมรถึงไม่มีเงินจ่ายหนี้ ทำไมจุดตายเศรษฐกิจของพวกเขาถึงผูกติดกับแรงงานในไทยอย่างชนิดดิ้นไม่หลุด เพราะรายได้หลักของครอบครัวจำนวนมาก มันอยู่ฝั่งไทย ไม่ได้อยู่ในประเทศตัวเองด้วยซ้ำ และเมื่อระบบเริ่มพังหนี้เริ่มค้าง งานเริ่มหาย คนเริ่มตกงาน ไฟมันก็ลามจากกระเป๋าเงินไปสู่ความอดทนของประชาชน ตอนนี้เสียงไม่พอใจมันไม่ได้เบาแล้ว มันดังจนรัฐบาลฮุนมาเน็ตเริ่มสะดุ้ง เพราะนี่ไม่ใช่แค่ปัญหาเศรษฐกิจ แต่มันกำลังกลายเป็นเชื้อไฟการเมืองที่พร้อมประทุเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ของชาวเขมร ที่ปากท้องมันร้อง และพวกเขาบอกว่าเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆ